สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาแชร์สกินแคร์นะคะ ในช่วง Spring Summer กันว่าในตอนนี้นะคะ โบใช้สกินแคร์ตัวไหนอยู่บ้าง เดี๋ยวมาพูดกันก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าผิวของโบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ผิวของโบเนี่ยก็เป็นคนผิวผสมนะคะ มีรูขุมขนกว้าง แล้วก็มีสิวขึ้นบ้างนะคะ บางช่วงที่แบบเอ่อเป็นสิวฮอร์โมนนะคะ แต่ก็ไม่เยอะมากแล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหารอยสิวนะคะ แล้วก็มีรอยแดง รอยกระด้วย เรียกว่าก็เยอะพอสมควรนะคะ พยายามที่จะแบบ ดูแลรักษาหน้าอยู่นะคะ เพราะว่าสืบเนื่องมาจากตอนที่โบตั้งท้องนะ ก็สิวขึ้นเยอะมากนะคะ ทั้งหน้าแล้วก็มีคอแล้วก็มีหลังด้วยนะคะ เรียกว่าตอนนั้นเนี่ย แทบไม่อยากจะแต่งหน้าเลย ถ้าเกิดว่า ใครที่แบบมีผิวคล้ายๆกับโบนะคะ ก็อาจจะแบบ เอ่อสามารถใช้พวกผลิตภัณฑ์คล้ายๆกันได้นะคะ แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่โบเอามา แชร์ให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่โบใช้เองแล้วมันถูกกับตัวเองนะคะ แต่ว่าโบก็ไม่รับประกันนะว่าเพื่อนๆที่ไปใช้เหมือนกันน่ะ จะได้รับผลแบบเดียวกันกับโบหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องต้องลองกันดูนะคะ เพราะว่าแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะให้ผลกับแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยแบบ มีพื้นฐานผิวที่ไม่เหมือนกัน ประสบการณ์ใช้พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆมาไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวแรกนะคะ ในการทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ย โบก็ยังจะใช้ตัวเดิมเลยนะคะ ก็คือจะเป็นของ La roche posay นะคะ effaclar อยากจะบอกว่าโบใช้ลายนี้มานานมากๆแล้ว ถ้าใครที่ติดตามโบก็จะใช้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่เยอรมัน เพราะว่าคุณหมอผิวหนังที่นี่แนะนำให้ใช้นะคะ ตั้งแต่นั้นมาโบก็เลยใช้มาตลอด แล้วก็เคยเปลี่ยนบ้าง แต่ว่า ก็ไม่ค่อยประทับใจ กลับมาใช้ตัวเดิมเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ ความพิเศษของเขาก็คือเหมาะสำหรับ คนที่แบบแพ้ง่าย แล้วก็มีปัญหาผิวด้วยนะ คือต้องเข้าใจว่าโบเป็นคนที่แบบว่ามีปัญหาผิวเยอะเมื่อก่อนนะคะ ก็แบบเออสารพัดสารเพตั้งแต่พูดให้ฟังแหละ แล้วก็มาใช้ตัวนี้มารู้สึกว่าทำให้หน้าเราเนี่ย balance มากขึ้น แล้วก็คือไม่แพ้ง่ายเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เขาจะ ไม่มีส่วนผสมของพวกน้ำหอม แล้วก็พวกสบู่นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ พี เอช ห้าจุดห้า ด้วยนะ โบชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้วิธีการทำความสะอาดหน้าทำยังไง อยากจะบอกว่าให้ถูเจลใสๆตัวนี้จนเป็นโฟมก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะใช้เนี่ยแหละนิ้วนางนิ้วนิ้วก้อยนะคะ ในการที่จะทำความสะอาดผิวหน้า โบเข้าใจนะว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยทำความสะอาดอย่างนี้มันจะสะอาดไหม มันสะอาดนะคะ คือผิวหน้าเราไม่ต้องการการขัดถูแรง คือทำเป็นโฟมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ แล้วก็นวดออกไปข้างนอกนะคะ จากข้างในกรอบหน้าออกไปข้างนอกกรอบหน้าประมาณนี้นะคะ ทำความสะอาดแหละประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ แต่ละครั้ง แล้วก็ล้างออกวิธีการล้างหน้านะ โบแบบชอบที่จะเปิดก๊อก แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างนี้นะคะ รองรับน้ำไว้ แล้วก็จะค่อยๆแบบ คือค่อยๆให้น้ำมันไหลลงไปตามหน้านะคะ ค่อยๆให้มันไหลลงไป เพราะว่าไม่อยากจะทำให้แบบหน้ามันได้รับการรบกวนมากนะ โอเค นั่นก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการล้างหน้าของโบนะคะ ไปลองทำกันดู ถัดไปนะคะ หลังจากล้างหน้าให้สะอาดแล้ว โบจะมาต่อกันด้วยเซรั่มเลยนะคะ โบจะใช้ของ Estee Lauder Advanced Night Repair ตัวนี้ใช้มาประมาณ สอง เดือนกว่าๆแล้ว แล้วก็เห็นผล คือมันจะช่วยในเรื่องของ หนึ่ง ความชุ่มชื้น สอง มันจะช่วยในเรื่องจุดด่างดำ รอยกระ แล้วก็พวกรอยสิว คือโบจะมีสิวเป็นหลุมลึกนะคะ แล้วตัวนี้มันจะช่วยทำให้รอยสิวนั้นตื้นขึ้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องจุดด่างดำเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงนะ ถัดมานะคะ ตัวนี้โบก็มาใช้ตัว La Roche-Posay Effaclar Duo Plus นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งมันจะนอกจากที่จะช่วยในเรื่องของการลดพวกสิวอุดตัน แล้วก็รูขุมขนขนาดเล็กลงแล้ว มันจึงจะช่วยในเรื่องของลดรอยแดง แล้วก็รอยดำที่เกิดจากสิวด้วยนะคะ ตัวนี้โบใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ มันเห็นผลว่า เออ รอยแดงที่โบเคยมีมันลดลงนะคะ แต่ว่าในโฆษณาเขาบอกว่า หนึ่ง วันใช่ไหม เออ มันแล้วแต่บางคนนะคะ แต่ของโบใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็จะค่อยๆเห็นผล มอยเจอไรเซอร์ตัวต่อมานะคะ ก็ยังเป็นของ Line effaclar อยู่ ตัวนี้คือ Effaclar Matte นะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมัน แล้วก็ทำให้รูขุมขนเล็กลงด้วย เป็น มอยเจอไรเซอร์ที่ทำให้หน้าไม่มัน คือมันจะแบบซึมเร็วมาก แล้วเนื้อก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ ตัวนี้ใช้มานานมากแล้วนะ เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายผสมผิวมันนะคะ ใช้เช้าเย็นนะ มอยเจอไรเซอร์ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ oil นะ นั่นก็คือตัว Bio Oil นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของแผลเป็น แล้วก็ในเรื่องของความชุ่มชื่นของผิวนะคะ โบแนะนำให้คนที่แบบว่าหน้าแบบบาง บางจุด บางจุดแห้ง บางจุดลอก แล้วก็มีปัญหานะคะ ในเรื่องของความสมดุล ของผิวหน้านะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเห็นผลประมาณ สาม วันเท่านั้นนะคะ ก็จะเห็นผลเลย ตัวนี้โบจะใช้เฉพาะกลางคืน เพราะว่ามันเป็นน้ำมัน ถ้าช่วงแบบหน้าหนาวหรือไม่ช่วงที่หน้าแบบเป็นขุยนะคะ ก็จะใช้แบบเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะ ตัวนี้คือดีแนะนำเลย ตัวถัดไปที่โบจะลงนะคะก็คือใต้ตานะคะ การบำรุงใต้ตานี้สำคัญมากเลย โบแนะนำให้คนที่แบบอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ เริ่มที่จะดูแลรักษาผิวบริเวณรอบดวงตานะคะ ด้วยการทาแบบมอยเจอไรเซอร์สำหรับดวงตาเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เพื่อทำให้แบบกล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้แบบมันไม่แห้งแล้วก็ไม่เหี่ยวง่ายนะ ตัวนี้โบใช้ของ Kiehl's นะคะ ก็คือตัว Midnight Recovery Eyes ตัวนี้คือเขาจะลดตัวแพนด้า แต่ว่าต้องใช้ประมาณเดือนหนึ่งนะ ถึงจะแบบเห็นผลว่าเออมันลดไปจริงๆ แต่ใช้พวกมอยเจอไรเซอร์ไม่พอต้องแบบพักผ่อนให้เพียงพอด้วย ถ้าแบบถึงให้ใช้อะไรต่างๆนานา แต่ว่าคุณไม่พักผ่อนให้เพียงพอ มันก็คือจะไม่ได้เห็นผลอะไรนะคะ ตัวนี้ลักษณะของมันจะเป็นสีครีมขาวนะคะ แล้วก็จะเย็นๆ เออโบชอบแล้วมันจะซึมเร็วนะคะ วิธีการโบก็จะใช้นิ้วก้อยนะคะ ในการแต้มๆไป เสร็จแล้วก็จะนวดบริเวณใต้ตาแล้วก็ข้างบนนะคะ เปลือกตาด้วย จากนั้นในตอนกลางวันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือกันแดด ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลย กันแดดนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆ เพราะว่าตอนนี้ต้องเข้าใจว่าโลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นทุกวัน แล้วก็แสง ยู วี เอ ยู วี บี สารพัดนะคะ กันแดดที่จะใช้ก็คือจะต้องมีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไปนะคะ มันจะช่วยได้ ตัวนี้โบใช้ของ Kiehl's ชื่อว่าตัว Ultra Light Daily ยู วี Defense เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ plus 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 ยู วี เอ นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของ anti aging เพราะว่าตอนนี้โบใกล้จะ สามสิบ แล้วนะ ต้องใช้แบบเอออะไรที่มันมี anti aging นิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมสีขาว มีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เป็นครีมขาวคราบๆนะ เวลาที่เราทาไปนะคะ ตัวนี้โบใช้แล้วไม่แพ้ก็เลยชอบมาก เออเรื่องของกันแดดนะคะ นานาจิตตังเลย แต่ละยี่ห้อเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละคนใช้ถูกไม่ถูก บางคนแพ้นะคะ ไม่เหมือนกันอีกนะ โบแนะนำให้ลองแบบเอาตัวแบบตัวอย่างมาลองกัน แล้วมาดูว่าตัวไหนเป็นยังไงนะคะ คือโบไม่อยากจะบอกว่าตัวราคาแพงหรือราคาถูกใช้ดีกว่ากันนะ โบว่าคือราคามันไม่สามารถที่จะมาตัดสินคุณภาพได้สำหรับกันแดดนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ของแพงและแบบก็แพ้แล้วก็ใช้ที่เข้ากับหน้าตัวเองนะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตอนเย็นก่อนนอนนะคะ ที่ขาดไม่ได้ของโบคือตัวนี้เป็น Etude House Collagen Moistful Sleeping Pack นะคะ เป็นแพ็คที่มันจะช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้า แล้วก็ช่วยเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเวลาที่นอนนะคะ เพราะว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ย ที่บ้านก็จะเปิดแอร์ใช่ไหมคะ แล้วอากาศก็จะแห้ง โบก็จะต้องโปะตัวนี้ลงไปก่อนที่จะนอน ทำให้ผิวแบบฟูขึ้นนะคะ ทำให้รู้สึกว่าเออผิวหน้าเรายืดหยุ่นขึ้นนะ ในการผลัดเซลล์ผิวหน้านะคะ โบก็จะทำประมาณ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย คือ Clarisonic Mia ทู นะคะ แล้วก็โบจะใช้คู่กับ Refreshing Gel Cleanser นั่นก็คือเป็น Cleanser ที่เขาแถมมาด้วยกันเลย มันดีมากๆนะ อยากจะบอกว่ามันแบบ เออ ใช้ สองสาม เดือนแล้วนะ โบแบบใช้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ตัวนี้มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวหน้า โดยเฉพาะคนที่แต่งหน้าบอกไว้เลยคือ ถ้าคุณแต่งหน้าแต่ไม่บำรุงผิวหน้าอันนี้มันแบบก็เหมือนมันแบบว่าทาแป้งแล้วมันไม่ติดหน้าแต่งหน้าแล้วแบบไม่ติดหน้าอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับบางคนอาจจะแบบสครับหน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าขออย่างหนึ่งคือสครับเบาๆนะคะ ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ อันนี้มันก็จะได้ทำให้หน้าแบบมีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าใสขึ้นด้วยนะ จะมีหลายตัวนิดนึง แต่ก็เออเอามาบอกกันว่าตัวไหนโบใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามในเรื่องของผิว ถ้าเกิดว่าผิวคล้ายๆกับโบนะคะ โบอาจจะแนะนำได้ โอเค งั้นก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมหวังว่าจะชอบแล้วก็จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับสาวๆนะคะ วิดีโอหน้าเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ